สวัสดีเจ้า วันนี้เรามาทำผัดไทยกัน มาดูส่วนผสมมีเส้นก๋วยเตี๋ยว ถั่วงอก หัวไชโป๊ หมู ไข่ น้ำผัดไทยได้เตรียมทำไว้แล้ว แล้วก็มีหอมซอย ผักชี ใบกุยช่าย ต้นหอม และถั่วลิสงป่น มาเริ่มทำผัดไทยกัน ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย แล้วใส่หอมแดงลงไปเจียว แล้วใส่หมูลงไปผัดให้สุกก่อน แล้วก็ใส่น้ำซอสผัดไทยลงไป ส่วนผสมน้ำซอสผัดไทย มีน้ำปลา น้ำตาลปี๊บ และน้ำมะขาม แล้วก็ใส่เส้นลงไปผัด เส้นผัดไทยนี้เป็นเส้นแห้ง เอามาแช่น้ำจนนิ่ม เติมน้ำซอสผัดไทยลงไปอีก ส่วนผสมของน้ำผัดไทย มีน้ำปลา น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขาม รสชาติจะทำมาพอดีแล้ว เปรี้ยวหวานเค็ม จะใส่ซีอิ๊วดำลงไปนิดนึง จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ซีอิ๊วดำ แต่ที่ใส่เพราะว่าชอบ กลิ่นจะออกหอม ใส่น้ำมันลงไปอีกนิดนึง แล้วก็ใส่ไข่ จะเร่งไฟแรงขึ้นอีกนิดนึง พอไข่เริ่มสุกเราก็ใส่หัวไชโป๊ ไม่มีกุ้งแห้ง มีแต่หัวไชโป๊ แล้วก็ใส่ถั่วงอก แล้วก็ใส่ต้นหอมซอย ใบกุยช่าย ตามด้วยถั่วป่น โรยด้วยผักชี แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ผัดไทยด้วยกันจ้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องมาดามเหว่าสะใภ้นอร์เวย์ด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป สวัสดีจ้า